รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
จันทร์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้จะมีการแฉเพิ่มค่ะแล้วก็จะมีข้อมูลชนิดที่ว่าหลายคนจะต้องหงายท้องกันเลยอะค่ะแล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มอย่างแน่นอนเพราะอะไรคุณอัจฉริยะยังยืนยันในตอนนี้ รู้ว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นเรื่องของการฆาตกรรมเขารู้ถึงขนาดว่าใครฆ่าแตงโมแตงโมถูกฆ่าตายที่ไหนแตงโมตายเมื่อไหร่อะไรยังไง
รู้กระทั่งว่าใครฆ่าแตงโมนี่คือน่าตกใจนะ
นี่ค่ะ
อย่าง
ถูกเมื่อวานนี้ค่ะเขามาไลฟ์เลยนะคะใน
ยาวนานถึงสามเดือนกว่า
YouTube ช่องโคนันเมืองไทยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ค่ะ
ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะ
ความลับ
เขาบอกเลยบอกจับตาให้ดีอย่าให้คลาดสายตาเลยนะเขาไปได้หลักฐานมาจากพลเมืองดี
ที่ เกิดขึ้นมาสามเดือนกว่า นะ อีกไม่นาน นะครับ
ถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆเลยและคนนี้เป็นพยานหนึ่งคนที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ความจริงทุกอย่างจะปรากฏ แล้วทุกคนก็จะได้เห็นการ
และไม่รู้จะทำยังไงแต่วันนี้เลือกที่จะมาพูดเพราะว่าสำนึกผิดแล้วก็เลยหอบหลักฐานบางอย่างมามอบให้เขาด้วยค่ะ
ที่น้องแตงโมเนี่ย ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้าย นะครับ จากคนบนเรือ ซึ่งมันไม่ใช่เกิดจากความประมาท
เขายืนยันเลยนะคะว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมอำพราง
แต่เป็นการเกิดจากบันดาลโทสะ
มันไม่ได้เกิดจากความประมาทเพราะมีหลักฐานที่ชัดเจนและก็รู้ด้วยว่าใครเป็นคนฆ่าน้องแตงโมอย่างที่บอกคุณผู้ชมรู้ถึงขนาดฆ่าที่ไหนฆ่ายังไงเพราะว่าได้ข้อมูลจากทางลับมานะคะคือแตงโมเนี่ยคุณอัจฉริยะบอกอย่างนี้ว่าน้องอ่ะโดนใบมีดกรีดขาปล่อยให้เลือดไหลก่อนจะพลัดมีการผลักลักษณะผลักจนแตงโมตกเรือนะคะแล้วก็มีคนถูกออกหมายจับในคดีฆาตกรรมอย่างน้อยสามคนตัวเขาเนี่ยรู้อย่างนี้ว่าต้นเหตุมันมาจากความอิจฉาริษยากันแล้วก็มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนขาดสตินำไปสู่การฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมนี่เป็นข้อมูลที่คุณอัจฉริยะให้มาค่ะคุณอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์นี้นะคะจะเรียกประชุมทีมงานทั้งหมดเลยเพื่อร่วมภารกิจสำคัญที่ชมรมเลยนะคะแล้วจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมทำมาสามเดือนกว่าๆจะกระชากหน้ากากฆาตกรออกมาให้ได้รวมถึงขบวนการในการสร้างหลักฐานเท็จด้วยค่ะตัวเขาบอกเขาจะเปิดเผยหลักฐานให้หมดเลยให้เห็นว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงอะนะคะและเขาก็ยืนยันจนถึงนาทีนี้ว่าแตงโมไม่ได้ไปฉี่ท้ายเรือเหมือนที่แซนบอกหรอกแล้วก็ มันจะมีหลักฐานบางหลักฐานที่พิสูจน์ให้เห็นว่าแตงโมก็ไม่ได้ตกเรือตามเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบวินาทีเหมือนที่ตำรวจแถลงล้านเปอร์เซ็นต์ แตงโมตกทางหัวเรือไม่เกินเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีนี่เป็นข้อมูลที่ได้มาจากคุณอัจฉริยะค่ะลองฟังดูค่ะ
เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศเห็นเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับน้องแตงโมเนี่ย ไม่ได้ตกที่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ อย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เรามีพยานหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ได้ว่าน้องแตงโมเนี่ยนะครับ ตกเรือโดยทางหัวเรือ ไม่ได้ตกท้ายเรือในเวลาช่วงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะแล้วเราเดี๋ยวเราจะมีภาพไปดูเป็นการทรมานน้องแตงโมอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นการเขาเรียกว่าบันดาลโทสะนะครับแล้วสิ่งที่รอคอยก็คือการขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับคนบนเรืออย่างน้อยสามคนนะในข้อหา ร่วมกันฆ่านะครับร่วมกันฆ่า พี่น้องประชาชนก็คอยดูว่าหลักฐานที่เรามีเนี่ยจะจับคนที่ฆ่าน้องแตงโมได้หรือไม่นะมันไม่ใช่คดีประมาทอย่างที่ตำรวจทำ
อืมเขามั่นใจเนาะ
เนาะ
เออมั่นใจจนหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันน่าคิดจริงๆ
วันจันทร์พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องวันพรุ่งนี้ค่ะเขาบอกว่าหลักฐานที่เขามีเนี่ยนะ
อืม
อย่ากระพริบตา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเห็นปุ๊บเนี่ยปวดหัวแน่นอน
ของแตงโมจะมีการปล่อยของ
และจะต้องมีการดำเนินคดีกับตำรวจที่ทำคดีแตงโมอีกหลายนายด้วยค่ะ
นะครับจะมีการปล่อยของออกมาให้พี่น้องประชาชน
เขาถึงกล้าไงถ้าหากไม่โดนเด้งเอาเท้ามาเหยียบหน้าเขาได้เลย
และสื่อมวลชนเห็น
ถูกต้องเขาบอกเลยหรือถ้าตำรวจอยากจะฟ้องเขาฟ้องได้เลยเนี่ยตั้งแต่ยศใหญ่ลงมายศเล็กเลยแล้วเขาพูดด้วยนะถ้าผมต้องถูกยิงตายในช่วงนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะมาจากคดีไหนก็มาจากคดีของแตงโมเนี่ยแหละค่ะแต่ยังไงก็ตามแต่คุยกับลูกเมียไว้แล้วมีลูกสาวนี่
เออ ค่ะ อืม
ลูกสาวมีสองคนฝากกับลูกเมียไว้แล้วนะคะบอกว่ายังไงก็ รอดูแล้วกันนะคะเพราะเขาตั้งใจที่จะทำคดีนี้เพื่อให้ความจริงปรากฏจริงๆค่ะและถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่อยากให้มีการเผาศพคุณแตงโมในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ดูจากภาพร่างนี่ก็เหมือนแบบตกทางหัวเรือลักษณะเหมือนการปล่อยหรือเปล่าปล่อยทิ้งลงไป
อืม น่าเออก็เอามาชี้แจงแบบนี้นะคะเดี๋ยวรอดูในวันพรุ่งนี้นะหลักฐานที่จะทำให้ผบตร
ค่ะ
ปวดหัว
ปวดหัวใช่ไหม
อืม
ดูมั่นใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะ
นั่นน่ะสิ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม